เล่นบอลกับคนดูครับ อี พี ที่หนึ่งนะ ก็คือพี่เนี่ยจะเล่นบอลกับคนดูในช่อง คอมเมนต์มาเลยใครอยากจะเล่น eFootball ด้วย หรือว่า FIFA ก็ได้นะครับ อี พี แรกเราอยู่กับ ไอ ซี ยู สวัสดี ไอ ซี ยู นะครับ นักเตะตัวแบกของทีมใช้ตัวอะไรเนี่ย
ใช้ drogba
drogba โอ้โห นี่สมัยพี่เด็กๆเลยนะ drogba แบบรุ่งเรืองแบบแข็งถึกทนเบียดไม่ล้มไหนดูดิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงอ่ะดวลกันนะ ไอ ซี ยู นะ ตัวละครที่เราใช้ Erling Haaland Player of the Week ค่าพลังหัวขึ้นหมด เฮ้ย กองหลังมีว่ะ เปลี่ยนตัวไป
ผมเป็นแฟนหลายหลายสโมสรอยู่พี่
อ๋อ เชียร์หลายทีม พี่อาแจ็คแต่ ตอนนี้พี่งงมากเลยเดี๋ยวนะ แม่งอาร์เซนอลกับอาแจ็คเสื้อเหมือนกันคนดู โคตรเศร้า จังหวะนี้แหละ เสื้อเสื้อซ้ำกันก็บุกทีเผลอ บุกทีเผลอ ใครไม่รู้แหละ ใครไม่รู้พวกนี้ คือพี่จะมีสีแดงน้อยกว่าหน่อยหนึ่งใช่ปะท้ายเกมจะซวยเอาเนี่ย หลุดแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมาแล้ว
อุ้ย
ฟานไดเอ้าสวยแล้ว สวยแล้วเปิดติดเคลียร์ก่อน เคลียร์ไปไกล รีบเลยครับฮาแลนด์เก็บจังหวะสอง
ผมก็มีผมก็มีอันไหนผมก็มีพี่
ดีอาร์ตเฮ้ยฟานไดแม่งแข็งว่ะไหนก็แฟนลิเวอร์พูลด้วยบางบอลไปแล้วก็ได้เวลาสวน สวนก็นึกว่าพวกเดียวกัน <laughs> โอ้ยฟาวอาจารย์ ไม่ฟาวได้ไงเนี่ยเฮ้ยเล่นแรงขนาดนี้ ไปซาร่า ซาร่าของจริงกันเนี่ยโอ้โหโอ้ย คือเอาตายเลยเหรอ เหลืองยังน้อยไปนะกะเอาตายขนาดนี้จ่ายแบบดื้อๆเลยเดี๋ยวนะ อืม เออ คือเล่นคนแล้วว่าเราอะเราไม่เล่นบอลแล้วเนี่ย งงไหมนี่ก็งง เฮ้ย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 
ไม่ไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ยเขาฟานได้โอ้โห
ไม่เข้า
เลี้ยงออกไปที่ว่าเน็ต ไอ ซี ยู อะใช้เน็ตสีอะไรบอกมา เฮ้ย โอ้โห
เข้ามาแล้ว
เต็มหัว
แล้วจังหวะนี้
โดนเต็มหัวเลยว่า อี พี แรกแม่งโดนยิงก่อนเลยอะนี่ก็เอาตายนี่ยิงอย่างเงี้ย เป็นโรเบิร์ตเหรอ
เลวานะ
โรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้โอ้โหขอแก้ตัวให้พี่บ้างสิ
ฟานไดมาไปดอกบาอุ้ย
ใส่บอลช้าเหลือเกิน ยังได้ ไปหลุยที่อาร์ต ไปฮาแลนด์ก่อน โดนดักบอลโดยฟานได
ฟานไดวะ
กินเล่นยากเลยฟานไดเนี่ย จับบอลยาวไปนะ
อุ้ย
กองหลังเข้าไวจัง เวอร์จิล กะ
เอา
กะเลี้ยงเข้าเหรอเฮ้ยตัวเราเหรอตัวเรา โอ้ยเกือบแล้วส่งให้เฉย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีเสื้อพี่เปลี่ยนสีเสื้อ
ได้เหรอ
เอาเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
ได้ดิคืออาราบ้า
ใน ไปที่ซอน จังหวะนี้ลาก เปิด
ซอนมันกำลังฟิตว่ะ
ด็อกบาร์อุ้ยไม่เข้า
แข็งนะเนี่ย drogba เบียดไม่ล้มเลยอะ ขั้นสูงสุดนะครับ
ไม่ไม่สูงพี่ไอ Showtime
อ๋อ epic short time
Showtime กับ big time
นี่ไง
อุ้ย
ฟานไดดักกินนิ่ม โอ้โดนดักป่ะวะ ได้อยู่
อุ้ย
เอ้าอีกนิดเดียว
อุ้ย
อ้าว นึกว่าตัวเรานะ ไปแล้วกีกี้ เออร์ลิงโอ้ยโอ้โหซอน ซอนปล่อยบอลไปข้างหน้าเลยอ่ะยิงหน่อยดิเอ้ย ลูกนี้แหละเอาคืนหน่อยละ เปิดไปครับ
ลูกนี้แหละ
ฮาแลนด์ชิปอุ้ย
อุ้ย
super save เลยลูกสูตรลูกสูตร โอ้โหเยอะ
เต็มเลย
เซฟจากเส้นเลยแล้วก็เลวานเขามาแล้วไง เริ่มต่อบอลกันแล้ว เดี๋ยววิ่งช้าจังวะจวนจีซาร์โบ ห่างดักได้ดักได้ก็ได้เวลาสวนอองตวนคิสมานไปต่อที่ซอนฮงมิน
อุ้ย
ฮาแลนด์วิ่งเข้าหา
ยังไงพี่
โดนสกัดไม่ได้ครับ
อุ้ย อะไรบะ
ไปที่ซอนฮงมิน ซอนจะยิง <laughs> ง้าง เอาเอา
เฮ้ย
ตอนนี้งงงงสีเสื้อกันละ งงสีเสื้อฮะเทรน จ้า เบาๆได้อยู่เบาได้อยู่
เบอร์หนึ่งแล้ว
อองตวนคิสมัน สองฮึมิน สองเข้าไป
ส่งแล้ว
สองเข้าไปแล้วซาร่าโอ้โหมงอย่างนี้
มึงเขมัน
มงไม่เต็มหัวมงเหินกดไม่ลงอ่ะ ยังพอมีเวลา เฮ้ยนึกว่าตัวเรา นายใจเย็น ขอหน่อยล็อกลา
อุ้ย
ด่วนเลย จอร์ดี้เอาบาร์บล็อกบอลไว้ได้
อุ้ย
อองตวนคิดมันแล้วก็ตอนฮุมินเปิดยาวไปเลย
อุ้ย
มาแล้วกวดเอ้า กวดนี่อย่างเงี้ย ซา
เฮ้ย
ร่าเรียบร้อยครับโมฮัมเหม็ดซาร่าไหว้พระก่อนเอากดไหว้พระไม่ทัน โอ้โหตีเสมอได้ก็เกือบหมดเวลาแล้วโอ้โหไม่ดูแล้วกดรัวแล้วเราอะกดรัวเลยนะดักบอล เป็นบอลทุ่มของ อาร์เซนอล ว้ายเขียวเขียวไม่โดนวะ บอลบล็อกบอลไม่ได้ฟานได อองตวนอองตวนเปิดบอลไม่ดีครับจะโดนตัดหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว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  ลูกคลุกคลิกกระดูกหมูนี่มันคืออะไร คลุกคลิก เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตัวใครเป็นตัวใครแล้วเขาเปิดเฉยยาเบาๆ <laughs> ยังพอมีเวลา ได้โอ้ตัวเปิดยาวเล่นบอลไวฮาแลนด์ตั้งหน่อย คิสมันไม่ได้บอลว่ะตัวมันเล็กไปอ่ะ เฮ้ย drogba ใจเย็น drogba โอ้โห super save เลยครับกูตัว เสาสองไอ้แก้วขอเคลียร์เคลียร์ไปเลยหมดเวลาเรียบร้อย
เสมอ
เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนี่ก็คือซูเปอร์สตาร์กีกี้ครับเล่นบอลกับคนดูนะใครอยากเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยทักเข้ามาเลยนะครับต่อคิวเนาะ อี พี แรกครับถ้าใครชอบอาจจะมี อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะคลิปนี้สนุกมากๆเลยครับเจอกับน้องในช่องอย่าง ไอ ซี ยู แล้วก็เป็นเด็กลิเวอร์พูลเหมือนกันด้วยโอเค ไอ ซี ยู เรียบร้อย ขอบใจมากน้องชาย ก่อนอื่นเลยครับเรามาสุ่มตัวนักเตะฟรีกันก่อนมีหนึ่งใบไม่อยากได้แมนยูเลยอ่ะ ขอเป็นคนจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็บาร์เซโลนาแล้วกันนะมาแล้วครับสุ่มขอดีๆหน่อยดูลีกก่อนนะว่าจะได้ลีกอะไร ลีกก็คือ เดิงเอ้าอังกฤษแมนยู เด็กแมนยูขอโอนาน่าแล้วกันโอนาน่าหรือเปล่าเว้ยเตะชุดนักนักเตะแบบนี้ไม่ใช่เบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปด แมนยู อย่าบอกนะว่าเฮ้ยได้คาเซมิโร่ครับโอ้โหคาเซมิโร่ตัวตึงปะเนี่ย เหมือนว่าจะเป็นตัวตึงที่สุดในแพ็คนี้เลยนะอัปเดตทีมเลยนะฮะเด็กเก่า มาดริดชอบเหมือนกันตัวนี้ใส่ไปเลยกองกลางและอัพได้ด้วยนะเนี่ยคาเซมิโร่อะ เป็นตัวเก่งที่สุดของแมนยูในแพ็คนั้นนะครับเดี๋ยวปั้นแล้วก็มาลุยกันคาเซมิโร่